นี่ก็เป็น Jazzgk นะครับ การใช้นะครับ นี่ก็รถตัว V พัทนะครับ มีตัว L นะมีเกียร์ L นะครับ ก็ทำ paddle shift ครับ พร้อมกับ cruise control ครับ เตือนระบบติดตั้ง อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็การใช้ paddle shift นะครับ ใช้ได้ทั้งเกียร์ D ทั้งเกียร์ S นะครับ ถ้าเกียร์ S เนี่ยคือเราจะเปลี่ยนเกียร์ที่ ที่ paddle shift อย่างเดียวนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นเกียร์ D นะครับ ถ้าเราใส่ D อยู่นะครับ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันก็จะปรับให้ออโต้นะครับ อย่างนี้เราเราอ่าเราเปลี่ยนเป็น D ดี สี่ นะครับ เปิด ดี ห้า ดี หก นะครับ นี่ก็เพิ่มเกียร์ลดเกียร์ก็ ดี ห้า ครับ ดี สี่ นะครับอันนี้สำหรับอ่าสักพักมันก็จะหายไปมันก็จะเป็นออโต้นะครับ อันนี้สำหรับวิธีการใช้ paddle shift นะครับ อย่างเงี้ยอ่า ดี สี่ นะครับ เราขึ้นเนินนะครับ ดี สาม นะครับ อ่า มันก็จะเพิ่มเกียร์ให้เรานะครับผมแบบนี้นะครับ พอเราจะอยากจะเพิ่มเกียร์ก็บวกก็เป็น ดี สี่ ดี ห้า อะไรกันประมาณนี้ครับ ดี สี่ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ วิธีการใช้นะครับสำหรับเกียร์ D นะครับ แต่ละ S นะครับ เราใช้ S นะ S มันก็จะ มันจะเปลี่ยนมันจะเป็น manual นะครับ มันจะเปลี่ยนเปลี่ยนตามตามเราครับ ถ้าเราไม่ไม่กด paddle shift เกียร์ก็จะไม่เปลี่ยนเลยนะครับ มันก็จะอยู่เกียร์เดิมตลอดนะครับ มันเหมือนเป็น manual นะครับ อันนี้การใช้ paddle shift นะครับ ระหว่างเกียร์ D กับเกียร์ S นะครับ แล้วเรามาใส่เกียร์ D ปุ๊บมันก็จะตัดให้เป็นออโต้นะครับ ก็จะประมาณนี้ cruise control ก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ไฟ cruise ก็จะติดปกตินะครับผมตัวนี้ก็จะประมาณนี้ครับ สนใจก็ลองทำกันดูครับ หรือยังไงก็ ทักมาสอบถามได้ครับ PT Shop Chonburi ครับผม โอเคครับ